สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อาทิตย์นี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่ มีข่าวดีนะครับ ก็คือ รัฐบาลก็เตรียมตัวที่จะเปิดเมืองกันเนาะนะครับ แล้วก็ จะมีเรื่องของราคา commodity ที่ขึ้นนะครับ คนก็เลยแบบ เฮ้ยกังวลกันว่า มันจะกระทบกับเงินเฟ้อแล้วก็ตลาดหุ้นไหมนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิด อะไรกันขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ต้องเรียกว่า จีนอินเดียนะครับ พลังงานไม่พอเลยนะครับ คือ ไม่ค่อยได้ลงทุนอะไรมากนะครับ ก็เลยทำให้ โรงไฟฟ้าผลิตไม่ทันนะครับ ก็ต้อง เลยทำให้ความต้องการน้ำมันเนี่ยพุ่งกระฉูดขึ้นมานะครับ ก็เลยเนี่ยเราเห็นราคาน้ำมันวิ่งนะฮะ ค่าการกลั่น ก็พุ่งนะฮะ อันนี้ก็คือ PTTEP ได้ประโยชน์ละ ค่าการกลั่นวิ่งแบบนี้นะครับ พวกโรงกลั่นนะครับ ไทยออยล์ SPRC IRPC นะครับ ก็จะได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ่านหินนะครับ พุ่งขึ้นมานะฮะ ก็ ต้องเรียกว่า ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตัวบ้านปู AGE ลานานะครับ ก็จะวิ่ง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 นะครับ แบบ กระฉูดนะครับ แต่ในฝั่งของปิโตรเคมีเห็นว่าส่วนต่างระหว่างต้นทุนกับรายได้เนี่ย มันหักหัวลงนะครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่า หุ้น กลุ่มที่เป็นปลายน้ำนะครับ อย่างพวกปิโตรเคมีอาจจะวิ่งแหละนะครับ แต่ว่าวิ่งไม่ค่อยดีเหมือนเพื่อนนะครับ มีปิโตรเคมีที่วิ่งแรงอันนี้เป็น PVC เนาะนะครับ แล้วก็ ส่วนในภาคอุตสาหกรรมนะครับ พวกทองแดงก็ ยังไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะ เพราะว่าวิ่งมาได้นานแล้วนะฮะ ทีนี้มันก็จะมีสินค้าที่เป็น relate กับน้ำมันด้วยนะ เพราะว่าบางอย่างก็เอามาใช้กับเป็นพลังงานได้ เช่นน้ำมันปาล์มเนาะ มันก็จะมีพวก ปาล์มออยล์นะครับ จะมาทำพวกไบโอดีเซลได้นะครับ ส่วนยางเนี่ย จริงๆมันจะเป็นยางเทียมนะครับ ยางเทียมทำจากน้ำมันนั่นแหละนะครับ ก็ยางเทียมขึ้น เดี๋ยวยางธรรมชาติก็ขึ้นตามนะฮะ แต่ว่ามันขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ จากในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ เหล็กพุ่งฮะนะครับ ของขาดก็อย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ค่าระวังเรือนะครับ ก็พุ่ง ทีนี้มาดู ปัญหากันนะครับว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นมานะครับ มันเกิดอะไรขึ้นมา ก็ต้องเรียกว่า ตอนนี้เนี่ยนะ ตลาดนะครับ ก็เริ่มเข้าพวกตลาดเกิดใหม่นะครับ ไปเยอะ พอสมควรเลยนะครับ นี่ฮะ สิงคโปร์ มาเล อินเดียนะครับ แต่จีนเนี่ย อันนี้เป็นประเทศที่กำลังมีปัญหาเนาะ ก็เลยแบบ เงินก็ไหลออกนะครับ ส่วนประเทศทางฝั่งเจริญแล้วนะฮะก็เริ่มมี drop มั่งนะครับ ออกมาจากฝั่ง ยุโรปนะครับ commo ก็อย่างที่บอกเนาะ นะครับ ก็ราคาสินค้าเกษตรก็เริ่มขึ้นมานะครับ เริ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัว global inflation link นะครับ อันนี้ก็ คือต้องเรียกว่า มันยังเป็นดอกเบี้ยที่ เหมือนเอาไว้ป้องกันเงินเฟ้อได้นะฮะ และเงินไปเข้ากลุ่มไหนนะครับ ก็ จะไปเข้ากลุ่มนี้ฮะนะครับ ก็คือกลุ่มกอง REIT ฮะ Real Estate Energy Material นะฮะ ก็คือ เหมือนเขามองว่าเดี๋ยวพอ ดอกเบี้ยขึ้นนะครับ กลุ่มกอง REIT ก็จะได้ประโยชน์ตามไปด้วยนะฮะ แล้วก็เงินเฟ้อทำอะไรเขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะ <coughs> Material ก็แล้วก็เงินนะครับ ถ้าพูดตามธีมนะครับ เงินก็เข้าพวก Domestic นะครับ กลุ่มหุ้น High Beta นะฮะ กลุ่ม Link กับพวกอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ commo แต่ว่าตอนนี้ คือใครมอง commo ก็จะมีความ ได้เปรียบ ก็จะมีความได้เปรียบกว่าเพื่อนนะฮะ โอเค ที่อยากพูดวันนี้ก็คืออันนี้ฮะว่าเฮ้ยมันน้ำมันขึ้นแล้วมันกระทบอะไรยังไงเอ้ยเราจะต้อง ทำตัวกับชีวิตยังไงดีนะฮะ โอเค น้ำมันขึ้นนะฮะก็เขาบอกว่ามีอยู่3สาเหตุนะครับ อันที่1ก็คือ demand พุ่งนะครับเพราะว่ามาจากการเปิดเมืองอันที่2ก็คือ supply น้อยนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ตั้งแต่น้ำมัน100เหรียญปีที่แล้วนู่นน่ะ2010โอ้เป็น10ปีแล้วนะครับ น้ำมันพุ่งเป็น100เหรียญเลยนะครับหลังจากนั้นก็เลยทำให้การเติบโตของกลุ่มพลังงานทดแทนนะครับโตค่อนข้างเยอะเลยนะครับทั้ง โซล่าทั้งลมทั้งอะไรนะครับในขณะที่ ตัวที่เป็นปิโตรไอ้ตัวที่เป็นน้ำมันเนี่ยนะครับก็มีการลงทุนที่น้อยลงน้อยลงนะครับ แล้วพอตอนนี้นะครับความ demand มันต้องมานะครับไอ้พวกพลังงานทดแทนมัน ก็ไม่ทันเนี่ยนึกภาพออกใช่ไหมนะครับ พอมันไม่ทันก็ ราคาน้ำมันนะครับก็เลยพุ่งขึ้นมาแบบนี้แหละนะฮะ แล้วก็เรื่องของการเก็งกำไรนะที่ไหนมี กำไรนะฮะที่นั่นก็เงินก็จะไปนะครับ พอเกิด เรื่องของพลังงานเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ PMI หรือว่า ภาพของการผลิตนะครับก็เริ่มมีการ drop ลงมานะฮะ คนที่ drop หนักๆเลยนะครับ ก็คือเมืองจีนนะครับ <laughs> ยังไม่ผงกหัวขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการผลิตน้ำมันนะ ก็ เราเห็นภาพว่ามันลดกำลังการผลิตมาเรื่อยๆนะครับ ลดกำลังการผลิตมาเรื่อยๆ ก็คือ มันเหมือนเป็นเทรนด์แหละนะครับ บอกว่าเฮ้ยคนเนี่ยจะไปพลังงานสะอาดมากขึ้นนะครับ พวกพลังงานจากฟอสซิลแบบโอ้ยคนจะไม่ใช้แล้วนะฮะ พอเห็นเป็นธีมเนี่ยนะครับ คนก็เลยผลิตน้อยลงนะฮะผลิตน้อยลง แล้วก็ ถามว่าช่วงนี้ไปลงทุนอะไรเยอะนะครับ ก็พวก อิเล็กนะฮะกลุ่มเหมืองนะครับ freight อันนี้จะเป็นพวกเรือพวกอะไรพวกนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็แต่ดูถ้าดูพลังงานนะครับ ก็คือ ไม่ได้ลงทุนมา 2 ปีติดแล้วนะครับ ก็จริงๆเขาก็ลงแหละนะครับ แต่ว่ามันก็คือค่อยๆไงนะครับ ค่อยๆค่อยๆลงแบบไปตาม demand นะครับ ไปตาม demand แล้วก็ พอ ช่วงโควิดนะครับ ปิดเมืองนะครับ ความต้องการใช้พลังงานก็น้อยลงนะครับ การผลิตก็น้อยลงนะครับ แต่พอเปิดเมืองปุ๊บ เห็นไหมครับว่า ความต้องการทั้งโลกมันก็แบบ พุ่งขึ้นมา ดูคำว่าพุ่งขึ้นมาเนี่ย ถามว่าเยอะไหมนะครับ ถ้าดูระดับมันก็คือแค่ประมาณปี 2016 นั่นเองนะครับ แปลว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ยังพุ่งขึ้นมาได้อยู่ แต่ว่าในแง่ของ supply ที่มันออกมา มันมาไม่ทัน โอเปกก็ไม่ได้ผลิตเพิ่มอะไรมากมายกันซะขนาดนั้นนะฮะ ดูฮะซาอุก็ลดกำลังการผลิตแล้วก็อ่ะนี่แบบเหมือนผลิตเพิ่มมาให้หน่อยนะฮะ แต่ถ้าดูจำนวนที่ผลิตขึ้นมาก็ยังน้อยกว่าปี 2018 อีกนะครับ ก็เลยทำให้เกิดของขาดขึ้นมาเนาะนะครับ นี่ ก๊าซธรรมชาตินะครับ จะเข้าหน้าหนาวด้วยอะไรด้วยก็พุ่งปื๊ดขึ้นมานะครับ ในแต่ละประเทศนะครับ ก็ยุโรปนะครับ ช่วงนี้ของขาดเยอะนะครับ เอเชียก็ขาด แต่ US เนี่ยเขาผลิตเองได้ มีพวก shale gas shale oil ของก็ไม่ได้ขาดอะไรกันขนาดนั้นนะฮะ ถ่านหินนะฮะ อันนี้เป็นถ่านหินก็พุ่งแบบ กระจุยกระจายเลยนะครับ มาดู การบริโภคนะฮะว่า ตัว ถ่านหินเนี่ยนะครับ ตึกตึก commercial solid fuel only นะฮะ โอเค ก็มาดูว่าใครบริโภคเยอะๆนะครับ เอาจริงตั้งแต่จีนนะครับ จีนเขา พองกหัวขึ้นมาเป็นเศรษฐกิจเบอร์ต้นๆของโลกนะการบริโภคพลังงานก็ พุ่งนะครับ 10 ปีที่ผ่านมาก็คือพุ่งแบบมหาศาลเลยนะครับ ตามด้วยอินเดียฮะ ตามด้วย เอเชียแปซิฟิกนะครับ แสดงว่าอเมริกายุโรปโอเคเขาก็ลดการใช้ถ่านหินลงแหละนะครับ แต่ว่า คนที่บริโภคมากขึ้นนะครับ ก็คือเป็นทางฝั่งเอเชียบ้านเรานี่เองนะ เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยกำลังฟื้นนะครับเศรษฐกิจกำลังฟื้นนะครับ แล้วก็ เลยทำให้การต้องการบริโภคเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ สุดท้าย มันก็ไม่พอนะฮะที่บอกว่าพลังงานทดแทนมันก็ไม่ ได้พออะไรกันขนาดนั้นนะฮะ ทีนี้มันจะมีคำหนึ่งนะครับคำว่าตัว stagflation นะฮะ อันเนี้ยมันก็คือภาวะที่เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ แล้วแต่ว่าค่าตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันพุ่งเยอะนะฮะ มันก็ถ้าเป็น CPI นี่จะเป็น consumer นะครับ PPI นี่ก็จะเป็น producer นะครับ price index ก็จะเห็นว่า ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยนะครับก็ยังไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ในแง่ของต้นทุนการผลิต นะครับ อันนี้คือพุ่งแบบ กระจุยกระจายเลยนะครับ โอเค <coughs> เนี่ยฮะ ผ่าน inflation ที่เพิ่มมากกว่าค่าจ้างนะครับก็กระทบ growth โอเค อันนี้เขาบอกของจีนนะเขาบอกว่าภาครัฐเนี่ยเขาคุมเงินเฟ้อไง ของประชาชนไม่ให้พุ่งมาก แต่ของเอกชนนี่ช่างมัน <laughs> เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ เอาประชาชนดีกว่านะครับ ก็เลย หลายคนก็เลยมองว่าเฮ้ย GDP มันจะต่ำไหมนะครับ กระทบการ จ้างงานการอะไรหรือเปล่า จะรอดไม่รอดยังไงนะฮะ เนี่ยมาดูของจีนนะตอนแรกก็ลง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 แล้วก็พอน้ำมันพุ่งไฟดับอะไรนะโอ้ยนะฮะ ต้นทุนพุ่งกัน กระจุยกระจายเลยนะครับ ของไทยก็คล้ายๆกันนะครับ ตัว CPI ก็พุ่งแหละนะครับ แต่ตัวเงินเฟ้อนะครับอันนี้ก็ ของฝั่งการผลิตนะครับ ก็พุ่งมา เยอะเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็เขามองยังไงนะครับ ก็ ต้องเรียกว่า พวกการผลิตนะฮะเขามองเรื่องของกำไรนะฮะ น่าจะเริ่ม drop ๆกันบ้างแล้วนะครับ โอเค ภาคไหนนะครับค่อนข้าง กระทบนะฮะเรื่องของการส่งออกเนี่ย กระทบแบบค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย export value แบบ drop ลงไปเยอะนะครับ private investment ลงนะครับ รายได้ภาคเกษตรนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็ drop ลงไปหน่อยนะฮะ แล้วก็ แต่ในแง่ของการบริโภคนะครับของภาคเอกชนก็ต้องเรียกว่าหายแบบ หายฮวบไปเลยนะฮะ แล้วคุณจะไป import อะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย <laughs> แต่การนำเข้านะครับก็ไม่ได้เพิ่ม อะไรใช่ไม่ได้ลดลงตามแปลกดีนะฮะก็ต้องดูว่า นำเข้าเป็นนำเข้าอะไรนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ น้ำมันนะฮะ คือถ้ามันพุ่งเนี่ย สิ่งที่เราอยากรู้อ่ะก็คือว่า เอ๊ะมันจะเกิดภาวะแบบนี้นะครับไป อีกนานเท่าไหร่นะฮะก็ต้องเรียกว่า เขาก็คาดการณ์แหละนะฮะ ก็คือต้องเรียกว่าน้ำมัน อาจจะเริ่มมีการผลิตเพิ่มขึ้นนะครับประมาณสักต้นปีหน้านะครับแล้วก็ QE คือเราอาจจะเห็นการอะไรเขาเรียก QE tapering เนาะนะครับก็คือ เหมือนลด QE ลงนะครับลดความร้อนแรงเศรษฐกิจลงก็ลดพวก demand ตรงนี้ลงไปด้วยนะฮะ ก็เงินเฟ้อความต้องการในพวกนี้ก็จะ drop ลงนะครับเงินเฟ้อก็น่าจะ drop ลงไปด้วยนะครับ เชื่อว่าคุมได้นะครับแล้วก็ เพราะนั้นแปลว่าปีหน้านะครับความเสี่ยงก็จะอยู่ที่ตัวเงินเฟ้อนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจอาจจะ ชะลอนะครับชะลอขึ้นมาก็ได้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันนะครับกับ ภาพของการอัดเงิน QE นะก็จะเห็นว่า มันก็พุ่งมานะฮะ QE ครั้งที่1นะครับ คอมโมพุ่งกระจายเลยครั้งที่2รู้สึกจะไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่เพราะว่า มันวิ่งแรงนะครับมาตั้งแต่ QE แล้วนะครับแล้วก็ อันนี้เป็น QE นะครับรอบล่าสุดรอบที่4นะฮะก็ คือ2ใน3เนี่ยทำ QE เพิ่มแล้วมันลงนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็น รอบหลังโควิดนะครับเพิ่ม QE ปุ๊บน้ำมันวิ่งปื๊ดเลยนะครับแล้วก็ เพราะนั้นสิ่งที่ต้องกังวลนะครับก็คือ เศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะ drop ลงมาก็ได้นะฮะ แล้วสิ่ง ก็ควรต้อง ระมัดระวังนะครับแล้วก็ เรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยนี่เป็นเรื่องของการเปิดเมืองเนาะนะครับก็น่าจะ มีการขยับขึ้นมานะครับ มาดู การ action นะครับของราคา เริ่มต้นจากตัวต้นน้ำเลยนะครับอย่างตัว PTTEP นะฮะ น้ำมันขึ้นนะครับคนขุดต้องได้ประโยชน์ก่อนนะฮะก็ ถือว่าเป็นขาขึ้นนะฮะ ADX 40 วันเนี่ย เอายาวหน่อยเพราะว่า run trend ได้ดีนะครับ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับแรงซื้อยังมากกว่าแรงขายนะครับ มาดูพวกโรงกลั่นกันบ้าง นะครับ โรงกลั่นนะครับก็เริ่มมีการขยับขึ้นมานะครับ แต่กำไรไตรมาส 3มันจะไม่ค่อยพุ่งมากก็คือไปพุ่งไตรมาส 4นะเพราะว่า ไอตัวที่เห็นเนี่ยนะครับ มันก็ไตรมาส 4เนาะนะครับ แล้วก็ตัว SPRC นะฮะเป็นยังไง ก็ขยับนะครับ ขยับขึ้นมาดีนะครับ ดีกว่าท็อปอีกนะครับ IRPC อันนี้ก็จะเริ่มมีปิโตนะครับ เข้ามาส่วนหนึ่ง แต่เขาวิ่งดีนะ หลังจากที่เบรกตรงนี้แล้ววิ่งแบบ กระจุยกระจายเลยนะ ถือว่าใช้ได้นะฮะกำไรไตรมาสก่อนนะครับ ก็วิ่งมา ดีพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้มาดูปิโตบ้างนะครับ ตัว GC นะฮะ เพิ่งเบรกมานะฮะใช้ได้เลยนะครับ ปิโตอีกตัวนะครับ ก็คือปูนซีเมนต์นะฮะ โอเค อันนี้ไม่ค่อยดีรู้สึก ตัวแนปท่า spread ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าต้นทุน ของปูนเนี่ยนะครับ จะเป็นแนปท่าค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าจะไม่ผิด เพราะนั้น คนที่กระทบจริงๆเลยนะ อาจจะเป็นพวกบรรจุภัณฑ์นะ ใช่ เพราะว่า น้ำมันขึ้นเม็ดพลาสติกขึ้นครับ พวกนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ PJW นะ อันนี้ก็เป็น ขวดแกลลอนน้ำมันอะไรพวกนี้ ก็เริ่ม drop แล้วเหมือนกันนะฮะ หลังจาก วิ่งมาอย่างสวยงามนะครับ ก็คือจบรอบนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้นะครับเราก็ได้ข้อสรุปว่า เราอาจจะเห็นความกังวลนะครับ ปีหน้าเราจะกังวลในแง่ของเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็ พยายามไปหาหุ้นนะครับ ที่มัน ได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์จาก เงินเฟ้อพวกนี้แหละนะครับ มีคนได้ประโยชน์เสมอนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ